โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาในเกมของ Dragon Ball Z Dokkan Battle อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาทำการรีวิวตัวละครของ Goku Lr ตัวฟรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถามว่าทำไปแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ครับทำไปแล้ว แต่เป็นการทำคลิปแบบว่า เล่นครั้งแรกนะ ไม่ได้อัพลิงก์เวลสิบนะครับ แบบว่าลิงก์เวลแรกๆเลยนะเล่นครั้งแรกรู้รู้สึกยังไงได้บ้างนะครับผมมันเก่งขนาดไหนนั่นคือการทำคลิปเล่นครั้งแรก แต่คลิปนี้เนี่ยจะเป็นการเล่นแบบ ทดสอบทุกอย่างของเขาเลยแบบเต็มที่ นะด่าน เอส บี อาร์ ด่านเกมยาว หลายๆทีมด้วยกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับเจ้า Goku Lr ตัวฟรีตัวนี้นะครับผมเพราะว่าผมนี่แบบ หลังจากทำคลิปเสร็จไปปุ๊บก็คือแบบติดใจนะฮะไปนั่งปั่นลิงก์มาจนเวลสิบนี่แหละนะใช้เวลาประมาณ สี่ห้า วันได้เกือบสัปดาห์หนึ่งนะครับผม ซึ่งก็เดี๋ยวจะมาลอง test กันว่าพลังเต็มเปี่ยมของ Lr ตัวฟรีที่ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดในตอนนี้เนี่ยมันจะมันจะเก่งขนาดไหนนะอันนี้ผมก็อัพดาวลงทุกอย่างคือมันเต็มที่ทุกอย่างแล้วล่ะนะฮะถ้าจะให้เต็มที่อยู่นี้คือต้องใส่ skill off บวก เอ ที เค อีกช่องหนึ่งแต่อันนี้ผมไม่มีนะครับผมใส่มาแค่สองช่องบวก เอ ที เค สี่ร้อย จากช่องสีทองแล้วก็ช่องสีน้ำตาลเนี่ยบวก เอ ที เค ห้าร้อยนะทำให้ damage ของโกคูตัวนี้ของผมเนี่ยมันจะแรงแบบมากๆนั่นแหละครับผมมันก็เดี๋ยวไปลองเริ่ม test กันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมสำหรับเรื่องของความสามารถเนี่ยผมจะไม่ขอเจาะลึกลงรายละเอียดแล้วกันใครอยากรู้ยังไงก็ไปดูคลิปแรกที่ผมได้ทำเอาไว้ได้ครับได้แปลความสามารถทุกอย่างเอาไว้แล้วนะครับคลิปก่อนหน้านี้นะเออนั่นแหละงั้นก็นะมาดูซิว่า Goku Lr ตัวฟรีทุกอย่างเต็มเปี่ยม full power จะเก่งขนาดไหนเริ่มจากทีมพลังขึ้นเต่าก่อนเลยนะครับไปนะครับผมเราจะมาลองเริ่มเล่นนะครับในแบบว่าเจอตัวละครตัวร้ายก่อนนะก็เท่ากับว่าจะได้รับ buff เอ ที เค บวกอีก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งเป็น buff ที่บวก เอ ที เค เยอะเอาเรื่องแหละนะเดี๋ยวค่อยไปลอง test ว่าเวลาแบบไม่เจอตัวละครตัวร้ายเนี่ยจะมันมันจะมี damage ตกมาเท่าไหร่นะอันนี้ผมลองเริ่มเล่นแบบว่าเจอตัวร้ายก่อนแล้วกันนะครับผมซึ่ง รอบนี้เปิด turn มาได้แย่หน่อยนะไม่ได้มีคู่ลิงก์หรือว่า support อะไรเลยแต่ก็ยังมี defense หลัก หนึ่งแสน อยู่ตั้งต้นมาให้นะครับผมลิงก์เนี่ยเห็นไหมลิงก์มันไม่ทำงานเลยนอกจากลิงก์ Lr นะครับผม ก็นี้ก็ค่อนข้างจะเสียดายหน่อยนึง ตัวมันต้องมีคู่ลิงก์อยู่เหมือนกันนะเอาเข้าจริงแล้วเล่นแบบว่าจัดคู่กับตัวละคร top top นี่คืออาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ นะครับผมนะแต่นี่คือการเล่นจริงนะผมไม่ได้จัดอวยโกคูนะนี่คือเล่นเป็นทีมพลังขึ้นเต่าจริงๆเลยอ่ะ มันก็น่าจะพอไปไหวแหละนะครับอืม ตัวมันเองเล่นในตำแหน่งที่สามน่าจะน่าจะ work มากกว่าตำแหน่งสามมันไปวน turn support ได้นะครับแต่จะให้มันเล่นตำแหน่งแรกตำแหน่งช่องเป็น turn หลักก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าคุณต้องต้องหาคู่ลิงก์ให้กับมันหน่อยอ่ะหาคู่ลิงก์กันพวกโกฮังหรือว่าโกคูเซโนอะไรเงี้ยนะครับผมจะทำให้โกคูมันจะได้แบบได้ไม้ตายใหญ่ง่ายมากๆอะไรเงี้ย นะ damage ก็สามล้านสองเมื่อกี้ มันไม่ใช่ธรรมดาแล้วไม่สามล้านสองไม้ตายเล็กเนี่ย แล้วไม่ได้มี support ใครช่วยนะลิงก็แย่ลิง Lr ลิงเดียวเท่านั้นนะฮะ นี่แหละนะต้องบอกว่าพลังของการปั้นลิงก์มาเนี่ยมันส่งผลสำคัญจริงๆต่อตัวละครหลายตัว นะผมบอกเลยว่าถ้าใคร ยังไม่เคยสัมผัสตัวละครลิงก์สิบเนี่ยการปั้นลิงก์เนี่ยมันมันส่งผลสำคัญต่อตัวละครของคุณอย่างมากนะ ในเรื่อง damage นี่คือจะเห็นผลได้ชัดเลยอะแต่มันก็จริงอยู่ที่ว่าบางตัวละครอาจจะเพิ่มขึ้นมาอาจจะไม่ได้แรงขึ้นมากมายเท่าไหร่แต่ว่าบางตัวละครนี่คือมันพลิกชีวิตกลับมาได้เลยก็ว่าได้นะจากที่แบบว่าไม่ได้เก่งอะไรเท่าไหร่แต่พออัพลิงก์สิบนี่คือมันจะโคตรแรงเลยก็ว่าได้บางตัวละครก็มีเหมือนกันนะครับผม แต่เมื่อกี้ก็ถือว่าได้เห็นพอสมควรนะเออไม้ตายเล็กเนี่ยครับผมสามล้านสองได้อะ <laughs> แรงนะเว้ย ไม้ตายเล็กมันแค่น้ำจิ้มนะฮะไม้ตายใหญ่มันหนักกว่าไงไม้ตายใหญ่มันเพิ่มไปดีเค defense ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยว turn หน้าน่าจะได้เห็นน่ะว่าเวลายิงไม้ตายใหญ่จะขนาดไหนนะแบบลิงสิบเพราะ turn หน้ามีโกคูเซโนมา support ด้วยนะครับผมอ่าหนักแน่นอนตรงนี้ อ่าทีนี้นะครับ turn นี้นะครับเรามีคู่ลิงก์นะครับกับโกคูเซโนนะ หวังว่าโกคูเซโนจะตีไม่ตายก่อนนะไม่น่าจะตายปะ คือถ้ามันไม่ติดเบิร์ดหรือ critical ไม่ตายหรอก แต่มันจะติดหรือเปล่านี่อีกเรื่องนะครับผมนะ defense เท่าไหร่ตอนนี้หนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับผมลิงก์อยู่เกือบเต็มนะครับผมนี่มานี้นะลิงก์สี่หรือห้าลิงก์ได้ แล้วคือจะบอกว่าไอโกคูนี่คือเวลาอัพลิงก์เวลสิบอะมันเป็นลิงก์ damage เกือบทุกลิงก์เลยก็ว่าได้นะทุกลิงก์นี่คือเป็นลิงก์ damage ที่บวกเปอร์เซ็นต์เยอะหมดเลยนะครับผม ทีนี้มาลองดูว่า damage จะเท่าไหร่ นะแบบมีคู่ลิงก์มีลิงก์ Lr หลายๆลิงก์ด้วยกันเลยนะมี support จากโกคูตรงนี้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ นะครับ อย่าตายนะโอ้โหนิดเดียว <laughs> damage ฮะ อือหือเจ็ดล้านหนึ่ง แรงขึ้นมาล้านหนึ่งคุณผู้ชมแรงขึ้นมาล้านหนึ่งและนี่ผมย้ำนะว่าผมไม่ได้ใช้ skill active เลยนะฮะโอ้โห คุ้มค่าต่อการอัพลิงก์มากผมบอกเลยนะครับ เพราะทุกคนน่ะมันสามารถสัมผัสแบบดาวลุงได้อยู่แล้วไงมันทำดาวลุงปั้นง่ายนะครับแล้วถ้าคุณไปอัพลิงก์เวลสิบเนี่ยนี่คือคุณจะได้ประมาณนี้เลยนะตีเจ็ดล้านได้เลยอ่ะแบบถ้าคุณยืนกับคู่ลิงก์ของคุณดีๆอ่ะเจ็ดล้านเลยนะ support หนึ่งตัวยืนคู่ลิงก์ดีๆเจ็ดล้านได้เลยครับผมโอ้โห บ้ามากโคตรบ้าถ้าเจอตัวดีน่าจะ damage ต่ำลงมาเหลือประมาณหลักห้าล้านนะครับ ในแบบว่ากรณีอัพลิงก์เวลสิบนะ ถ้าในพูดถึงแล้วถ้ามันตีหลักห้าล้านมันก็มันก็ดีอยู่แล้วอะ ตัวมัน support ได้อะคือจะตีหลักสี่ล้านผมยังไม่ว่านะตีสี่ล้านสามล้านผมไม่ว่าเลยเว้ยแต่เนี้ยผมดูจากสภาพแล้วผมว่า damage น่าจะประมาณห้าล้านเวลาเจอเวลาเจอตัวละครตัวดีอะนะครับผม นะ เราจะมาลองดูว่าถ้าเรามี support อยู่ด้วยกันอยู่สองตัวนะครับผม damage จะขนาดไหนครับผมแต่เสียดายที่ว่าลิงก์ ยขาดลิงก์ Z Fighter ด้วย โดล่ามันล็อกตำแหน่งเราอะดิประเด็นนะ เสียดายหน่อยวะ เออมันล้างสถานะไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย อันนี้เทมนี้ผมไม่ได้เอา item ล้างสถานะมาด้วย โอ้โห เสียดายเลยฮะ อุตส่าห์ได้ตำแหน่งที่ดีมากแล้ว ถ้าไปยืนช่องกลางนะได้ลิงก์เต็มที่เลยนะเนี่ย ผมไม่ได้เอา item นั่นมาแม่งอ๋อ my god แต่ก็มาครับ ผมจะทำการใช้ Active เลยละกันนะ เพื่อเป็นการเพิ่ม damage ของโกคูนะครับผม จะได้เห็นไปเลยว่า damage จริงๆ จังๆ ของมันเวลา boost ทุกอย่างเต็มที่มันเนี่ยมันจะเท่าไหร่นะครับผม ไป ดัดหลังให้หนึ่งทีนั่น ดัดหลังเข้าไปล้านสอง damage ล้านสองใส่ตัวละครที่เราแพ้ทางธาตุนี่แบบมันไม่ใช่ธรรมดานะถือว่าแรงอยู่เหมือนกันนะ เออ โอเค ทีนี้ เก็บไปเลยฮะ เราจะได้ไม้ตายใหญ่นะครับยี่สิบสี่คิแน่นอนตรงนี้นะครับผม โอเค defense เท่าไหร่วะ defense โอ้ย defense สองแสนหกว่ะ อันนี้คือมันได้ผลจากการโจมตีไม้ตายจาก passive ไปแล้วไง เออ แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะ ถ้าคุณตีไม้ตายใหญ่อะบวก เอ ที เค defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เออ แล้วคือคิดสภาพตั้งต้น defense มาให้สองแสนหกตีเสร็จถึกขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ defense สามแสนได้เลยนะครับ โคตรบ้าบอครับผม แรงมากๆนะแต่ก็อย่างว่าแหละครับ มี support แบบ double สองตัวนะ ผมว่า damage แม่งหลุดโลกแน่เลยวะ damage เท่าไหร่วะเนี่ยเจ็ดล้านสาม oh my god เจ็ดล้านสามต่อยหน้าเขาให้ เสียดายคือลิงก์ไม่ได้ทำลิงก์ไม่ได้ทำงานลิงก์ Lr นะเออ ถ้าเรามีลิงก์ทำงานดีกว่านี้มันจะแรงกว่านี้แบบมากๆเลยเว้ย ก็นั่นแหละครับผมนี่ก็คือประมาณนี้นะ เวลาเล่นเจอกับตัวละครตัวร้าย แบบว่าอัพลิงก์เวลสิบมาแล้วทุกอย่างเต็มที่ นี่คือการใช้งานจริงนะ ไม่ได้มีการจัดไว้แต่อย่างใดเลยนะครับผม เพราะว่าไอโกคูเซโนเป็นตัวละครแบบ support แห่งโลกอยู่แล้วอ่ะ มันต้องมาเล่นในหลาย ๆ ทีมอยู่แล้วด้วยไง อันนี้คือการเล่นจริงเลยนะครับ damage สามารถทำหลักเจ็ดล้านได้นะครับผมบ้าไปแล้วฮะนะ <laughs> บ้าไปแล้วตัวละครที่ตี damage ประมาณเจ็ดล้านและสามารถ support เพื่อนได้เพิ่มเติมนี่แบบบ้าไปแล้วผมดังนั้นนะก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นในด่านที่ว่าเจอตัวละครตัวดีดีกว่าว่า damage เนี่ยจะตกมาเหลือเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าโกคู Lr ตัวนี้นะดังนั้นก็ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับผม ทีนี้ครับผมมาลองเล่นในด่านของ Fighting Legend Vegeta นะครับซึ่งเป็นด่านตัวละครตัวดีนะทำให้โกคูเนี่ย damage จะตกลงมาระดับหนึ่งเลยนะครับให้จำไว้เลยนะครับว่า damage ของโกคูเนี่ยมันจะตกลงมาเมื่อเจอตัวละครตัวดีนะเผื่อใครแบบไม่ได้ศึกษาข้อมูลมานะครับเวลาเล่นก็คือพยายามเล่นกับตัวละครตัวร้าย มันจะเก่งมากกว่านะครับ ซึ่งเท่าที่ผมจะเดาได้คือเวลาอย่างน้อยอ่ะเวลาคุณเจอในด่านตัวละครตัวดีเนี่ยไอโกคูเนี่ยมันอาจจะได้ไม้ตายใหญ่ยากขึ้นระดับหนึ่งเลย นะครับเพราะว่าถ้าเจอตัวละครตัวร้ายอ่ะเรื่องการได้ไม้ตายมันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะเวลาโกคูเจอตัวละครตัวร้ายโกคูจะได้คีมาให้บวกสามคีนะครับเมื่อทำการโจมตี แต่ถ้าเป็นตัวละครเจอตัวละครตัวดีเนี่ยมันต้องพึ่งการเก็บบอลเยอะระดับหนึ่งเลยนะครับถึงสามารถได้ไม้ตายใหญ่แบบสูงๆยี่สิบสี่คีได้นะครับแต่นี้ผมเล่นกับคู่กับไอโกคูเซโนไงมันมันเลยทำให้แบบทำให้โกคูเนี่ยจะได้ไม้ตายได้ง่ายเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามี support คีมีอะไรมาให้ลิงคีก็มีนะครับผมก็เนี่ยได้ไม้ตายยี่สิบสี่คีแล้วนะครับ defense เท่าไหร่ นะ defense คือมันจะเท่าเดิมจากการที่เราเจอตัวละครตัวร้ายเลยนะเพราะว่านะครับเพราะว่าผลข้างเคียงของการเจอตัวละครตัวดีกับตัวละครตัวร้ายเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลเกี่ยวกับเรื่อง defense ให้กับโกคูนะ มันจะส่งผลแค่เรื่องของ damage อย่างเดียวนะครับผมดังนั้นเนี่ยเรื่อง defense ก็เหมือนเดิมกับการที่เราเจอตัวละครตัวร้ายเลยก็ประมาณตั้งต้นประมาณหลักแสนกว่าตีเสร็จก็เอื้อมถึงสามแสนได้เหมือนกันนะครับผมไม่แตกต่างกัน ดังนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างจะดีของโกคูนะ ยังไงก็แล้วแต่ defense โกคูมันจะเท่าเดิมตลอดนะครับผมอืมซึ่งดีมาก damage ห้าล้านแปดเห็นไหมยังทำหลักห้าล้านแปดได้อะ อันนี้คือไม่ได้เจอตัวละครตัวร้ายนะครับผมก็ยังคงทำหลักห้าล้านแปดได้ นะถึงมันจะห่างกับเจอตัวละครตัวร้ายระดับหนึ่งเลยห่างประมาณล้านสองล้านเลยแต่ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะตีหลักห้าล้านแปดอ่ะ มันก็ยังถือว่าแรงอ่ะ ห้าล้านแปดนี่คือเหมือนคุณเจอตัวละครตัวร้ายแต่ว่าคุณเป็นโกคูที่ว่าไม่ได้อัพลิงก์อ่ะเวอร์ชันลิงก์เวลหนึ่งอ่ะอย่างนั้นเลยนะครับผมเออ ยังคงตีหลักห้าล้านแปดได้ฮะเจ๋งไว้เลยฮะ แต่เมื่อกี้ turn เมื่อกี้มี support มาคอยช่วยนะครับถ้าไม่มี support ก็ damage จะตกประมาณเหลือหลักสี่ล้านกว่าอะไรอย่างนั้นนะครับซึ่งก็ยังถือว่ารับได้อยู่ดีอ่ะ นะ มันมันดีอ่ะเออนะครับผม แค่หลักสี่ล้านนี่ก็โอ้โหถือว่าแรงอะนะของตัวละคร support นะครับผมเป็นตัวละคร Lr ตัวฟรีอ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราถ้าเกิดว่าเราลองใช้ Active Skill อะครับผม มันก็จะทำให้ damage ของโกคูจะแรงเพิ่มขึ้นไปอีก ถึงแม้คุณจะเจอตัวละครตัวดีมันก็ยังมี damage ที่แรงนะเออ มันจะไม่แรงกว่าตัวละครตัวร้ายแน่นอนแต่ว่ามันก็ยังแรงอยู่ดีนะครับผม โอ้โหดูดิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย active active ตีเข้าเนื้อเนี่ยเน้นสี่ล้านสองเวลา critical โอ้โหบ้าบอครับผม นะมันก็ยังแรงเหมือนเดิมอย่างที่เห็นเลยอ่ะนะฮะ defense สองแสนสองตีเสร็จก็อาจจะเอื้อมถึงสามแสนได้เหมือนเดิมเลย นะครับ อือหือ ไม่แตกต่างกันมากมายขนาดนั้นน่ะ Damage มันแตกต่างไหมมันแตกต่างแต่มันถือว่าแบบมันไม่น่าเกลียดเลยนะเว้ยมันแบบ มันไม่ได้ผิดหวังเลย <laughs> damage ห้าล้านแปดเหมือนเดิมเลยฮะเห็นไหม ตีเขาให้อีกสองล้านติดเบิ้ลธรรมดาล้านหนึ่ง ยังคง top form อ่ะ เจอตัวละครตัวดียังคง top form ครับผม ตัวร้ายตัวดีเจอตัวไหนก็ได้ได้หมดเหมือนเดิมฮะ เตะต่อยหมดเลยครับผม ทีนี้ครับเรามาลองแก้มือจาก ตายที่แล้วที่เราเล่นใน turn เนี้ยแต่ว่าเราโดนล็อกตำแหน่งนะทีเนี้ย ได้เล่นช่องกลางแล้วนะช่องกลางจะทำการแชร์ลิงก์ Z Fighter กับโกฮังตัวนี้ด้วยนะครับซึ่งลิงก์ Z Fighter เนี่ยเป็นลิงก์บวก damage ชั้นยอดเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าอัพลิงก์เวลสิบของ Z Fighter เนี่ยมันบวกเปอร์เซ็นต์ damage เท่าไหร่ น่าจะประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยซะมากกว่าโอ้โหลิงก์เวลสิบของ Z Fighter นี่คือบวก เอ ที เค ตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ดังนั้นเนี่ยลิงก์เนี่ยเป็นลิงก์ damage ที่แบบเยอะมากๆเลยนะ ทีนี้มาลองดูซิว่าถ้าเกิดว่าโกคูมีลิงก์อย่างเงี้ยทำงานแบบเยอะเลยเนี่ย damage จะเท่าไหร่นะครับผมน่าสนใจไหมเออ น่าจะหนักหน่วงมากๆเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปฮะ ตรงนี้อาจจะไม่ได้แม้ตายี่สิบสี่คีย์นะแต่ก็เกือบเต็มแล้วแหละนะครับผมนะ defense เท่าไหร่ defense ก็แสนหกตีเสร็จก็สามแสนถึงอยู่เหมือนกันนะฮะ อืม มา อันนี้จะเป็น damage ที่ว่าเราใช้ active ไปแล้วนะครับได้ buff เอ ที เค จาก active มาแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย หกล้านห้าครับผม อือหือต่อยเขาให้ เน้นเน้นเนื้อเนื้อมีแต่กายภาพบอกเลยเตะ critical สี่ล้านแปด กูบอกเลยว่าสีแดงก็เอาไม่ยั้งครับผมสีแดงมันก็เอาไม่อยู่หรอกถ้าโกคูกู critical ขึ้นมานี่คือสีแดงรับไม่ไหวแน่นอนครับ damage หกล้านห้าล้าน critical ไม่ถือว่าแรงมากแค่ critical ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมว่าลองให้โกคูนะครับไปลงเล่นใน เอส บี อาร์ นะครับว่ามันจะเป็นยังไง นะโกคูใน เอส บี อาร์ เนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนนะครับแต่ว่า ถ้าที่ผมคิดมานะ damage ของเขาแบบมันมันเกิดขึ้นได้แบบไม่ต้องใช้เวลาในการ stack อยู่แล้วด้วยอะคือเปิดมาทำหลักห้าล้านบวกได้เลยอะดังนั้นใน เอส บี อาร์ ที่เป็นด่านที่ว่าเลือดศัตรูไม่ได้เยอะเท่าด่านเกมยาวขนาดเนี้ยโอ้โห โกคูน่าจะตบด่านทีเดียวแล้วแบบเตะทีเดียวบอสหน้าหงายเลยก็ว่าได้นะ เอาละครับทีนี้มาลองเล่นในด่าน เอส บี อาร์ นะครับว่า จะเตะบอสทีเดียวแล้วหน้าหงายจริงหรือเปล่านะเป็นด่าน อี เอ็กซ์ เอส บี อาร์ ที่เจอกับตัวละครตัวร้าย นะทำให้ damage ของโกคูเนี่ยจะแรงแบบเต็มที่จริงๆนะครับนะก็มา เรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ item แป๊บนึงโอเคไป นะเป็นทีมโกคู Family นะครับทีมนี้นะฮะ ซึ่งเอาจริงทีมที่เขาอยู่ได้เป็นหลักๆเป็นแหล่งๆก็คือเป็นพวกทีมนี้แหละทีมโกแฟมทีมพลังขึ้นเต่านะครับผมเป็นทีมที่ ใหญ่สุดแล้วก็เป็นที่ที่เหมาะกับเขาสุดแล้วนะครับจะดีกว่านี้ถ้าเกิดว่าโกคูเราโผล่มาในตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มี support หนึ่งตัวอย่างน้อยอ่ะ turn หน้าโกคูโผล่มาก็จริงแต่ว่าไม่มี support คอยเล่นด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตัวเขาเองคือตัวละครสาย support อยู่ดีอ่ะ เขาก็สามารถ support ช่วยให้กับพวกตัวเพื่อนตัวอื่นๆได้เหมือนกันนะครับผมอืม นะ เราจะมองแบบว่ามองให้เขามองให้เขาเป็นตัวละครสาย damage ก็ได้นะมองให้เขาเป็นตัวละครสาย support ก็ได้มันได้หมดเลยนะเออเป็นอะไรที่ดีมากเลยฮะมาโผล่มาแล้ว แต่เป็นการโผล่มาที่แบบว่าไม่ได้มี support มาคอยยืนเคียงข้างนะครับโอ้พอไม่มี support มาคอยยืนคู่เลยแบบลิงก์ไม่ดีเลยฮะ นะ อาจเป็นเพราะว่าเรามีคู่ลิงก์แย่หรือเปล่ามันเลยไม่ดีอ่ะ มันต้องหาตัวยืนคู่จริงๆนะเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยนะฮะ เพราะถ้าเป็นอย่างนี้คือเราจะเราจะไม่ได้ไม้ตายใหญ่แน่ๆครับถึงแม้จะเจอตัวละครตัวร้ายก็ตามเพราะว่าลูกแก้วก็ไม่ดีด้วยส่วนหนึ่ง นะ ถ้าลูกแก้วดีก็ยังพอได้อยู่แต่นี้ลูกแก้วก็ไม่ดีด้วยนะก็ค่อนข้างจะเสียดายเหมือนกันแต่ว่าต้องพยายามดูก่อนนะครับแบบนี้ ฟึบ โกคูไปตีใส่นี่แล้วกันนะซอร์เบไอตัวเล็กตัวนี้ที่มันชอบ fake out ในการเปิดกาชาแล้วเป็นตัวละครตัวเกลือโผล่มาเนี่ยนะโอเคฮะ defense หนึ่งแสน support เพื่อนมาให้แล้วทุกอย่าง แต่ผมว่าเราน่าจะเอาไม่อยู่ตอนนี้ต้องต้องใช้เทมกันไอชิ้นป่ะดูทรงน่าจะ กลัวตรงฮังเทนโดนแรงอ่ะประเด็นไม่ใช่อะไร อืม ลองดูไหมลองดูแล้วกันว่าจะรอดหรือเปล่าลองดูดีกว่าอ่ะลองดูลองดูน่าจะน่าจะเกือบตายนะครับผม อาจจะเกือบตาย โอเคโดนเตะสี่หมื่นน่าจะได้อยู่แหละฮังเทนยิ่งตีเยอะยิ่งถึก ประมาณนั้นฮะ โกคูจะได้ตีแค่ไม้ตายเล็กอย่างเดียวนะซึ่งตรงนี้ผมเสียดายมาก อยากโชว์แบบไม้ตายใหญ่มากกว่า ไม้ตายเล็กก็สามล้านหนึ่งฮะพลังขึ้นเต่าไปเลยฟึบปาบเข้าให้ครึ่งหลอด <laughs> อย่าลืมว่าไม้ตายเล็กกับไม้ตายใหญ่ของโกคูนี่คือ damage มันห่างชั้นกันเลยนะฮะห่างประมาณหลักล้านบวกเลยก็ว่าได้อะ ถ้าโกคูได้ตีไม้ตายใหญ่เมื่อกี้ไอซอไอไอตัวเล็กเมื่อกี้ตายแล้วนะครับผม นะ มันชื่อว่าอะไรนะซอเบป่ะเออตายหาไปแล้ว แต่ว่ามันก็คือมันเป็นตัวละครที่มันเลือดน้อยในด่าน เอส บี อาร์ นะ ก็จะสามารถตีแบบ one shot ได้ง่ายหน่อย นะคือด่าน เอส บี อาร์ เป็นด่านที่ว่าเลือดศัตรูมันจะไม่ได้เยอะเท่าด่านเกมยาวไงซึ่งด่านเกมยาวอ่ะไอโกคูนี่คือตบมาแล้วนับต่อ phase หลายๆ phase ด้วยกันซึ่งถ้าเป็นใน เอส บี อาร์ ดูต่อตัวละครหนึ่งตัวนี่คือโกคูมันสามารถตบแบบสบายเลยอ่ะ นะเป็นตัวละครตัวร้ายอ่ะตบสบายมาก เดี๋ยวลองเล่นอีกสักระยะหนึ่งแล้วกันน่าจะได้เห็นมันจังหวะที่ว่าสามารถทำไม้ตายใหญ่ได้แหละเมื่อกี้เราแค่เปิด turn มาแย่เฉยนะดวงไม่ดีเท่าไหร่ในการเล่นต่อ turn นะครับ ทีนี้เรามา อันนี้น่าจะได้น่าจะได้เห็นชัดแล้วนะว่า damage แบบไม้ตายใหญ่ของเขาจะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอันนี้เราได้ไม้ตายยี่สิบสี่คิแน่นอนตรงนี้ลูกแก้วเหลืองโคตรเยอะ เก็บไปเลยไม่ต้องแบบนี้แหละ ทีนี้เรามึง แรงแน่ๆฮะถึงแม้จะมีลิงก์แค่สามลิงก์ก็ตามแต่แค่สามลิงก์ก็เพียงพอแล้วสำหรับเจ้าโกคูตัวนี้ในด่าน เอส บี อาร์ ผมบอกเลยว่า ถ้ามันตี critical เนี่ยน่าจะสามารถ one shot ได้หรือเปล่า อาจจะได้ถ้า critical นะครับผมมาลองดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะโอเคมา Damage น่าจะขึ้นหลักห้าล้านได้สบายๆแบบสบายบือแน่นอนตรงนี้นะครับผม เผลอๆหกล้านได้เหมือนกันนะเนี่ยหกล้านหรือเปล่าไม่รู้ มาลองดู ห้าล้านแปดครับห้าล้านแปดใส่ใน เอส บี อาร์ นี่คือแรงมากแล้วนะ เท่าไหร่ฮะเตะยอดหน้าไปหนึ่งทีอื้อหือ ติดเบิ้ลตายไม่เหลือหรอก แต่คือถ้าเมื่อกี้มันเตะแล้วมัน critical อ่ะมันตายนะเว้ยผมบอกเลยว่ามันตายเลยนะครับผมไม่รอดแน่นอนอ่ะ นะ เห็นไหมครับว่ามันมีความแตกต่างกันมากเวลาเจอบอสใน เอส บี อาร์ กับบอสในด่านเกมยาวอ่ะ นะคือโกคูเป็นตัวละครที่ว่ามัน damage แรงแบบไม่ต้องพึ่งพาอะไรอยู่แล้วไม่ต้องพึ่งพาเวลาในการเพิ่ม damage อ่ะมัน damage แรงตั้งแต่ตั้งต้นอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มต้นของของ turn อยู่แล้ว ดังนั้น damage ในด่านเกมยาวกับด่าน เอส บี อาร์ นี่คือเหมือนกันเลยครับซึ่งมันจะแตกต่างที่ว่าบอสใน เอส บี อาร์ มันมันเลือดน้อยกว่าไงทำให้โกคูมันตบบอสใน เอส บี อาร์ ได้แบบสบายมากๆนะครับผมเตะทีเดียวนี่แบบ ตายเลยก็มีเหมือนกันนะครับผมให้ critical นี่คือแทบจะตายเลยอ่ะ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าโกคูตัวนี้นะครับแบบลิงเวลสิบนะไปลอง test มาในหลายๆด่านด้วยกันทั้งด่านที่ว่าเจอตัวละครตัวของตัวร้ายเจอตัวละครตัวดีนะทั้งสองฝ่ายว่าโกคูเนี่ยมัน damage ลงมาเหลือเท่าไหร่ damage เพิ่มมาเท่าไหร่อะไรยังไงนะซึ่งเมื่อกี้ลองเล่นใน เอส บี อาร์ ก็ถือว่าแรงสะใจมากครับก็ถือว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการตอกย้ำความเก่งของโกคูตัวฟรีได้แบบดีมากๆเลยนะถึงแม้จะเจอละครตัวดีที่ไม่ใช่เป้าหมายในการเพิ่ม damage ของเขาก็ตามแต่ว่า มันก็ยังมี damage หลักห้าล้านได้หกล้านยังได้เลยครับผมก็คิดดูแล้วกันว่ามันแรงขนาดไหนนะเจอตัวละครตัวร้ายนี่คือไม่ต้องพูดถึงเลยก็ว่าได้ครับผมห้าล้านการันตีอ่ะ นะแบบห้าล้านชิวๆเลยนะครับผมขนาดนั้นเลยฮะ นั่นแหละฮะก็บ่นมาเยอะอวยมาเยอะนะครับผมคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันถ้าใครมีอะไรอยากสอบถามก็สามารถถามได้เสมอเลยนะครับจะคอยตอบให้นะงั้นคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บาย